มื้อนี้ยายแหม่มเอาอัน อันดอกกระเทียมป่ามาให้เบิ่งจ้ะ นี่เห็นบ่ จักหน่อยเขาก็ก้านยาวจักหน่อยแล้วทีนี้เขาก็ออกดอกจ้ะ เม็ดเขาจะเป็นสีดำจ้ะ นี่ ยายแหม่มปลูกมีสองกอเองจ้ะ ปลูกสองต้น อันนี้เป็นเป็นแพร่พันธุ์เด้อจ้ะนี่เห็นบ่ ที่ปีที่แล้วที่ยายแหม่มลงคลิปไปแล้วล่ะจ้ะนี่เบิ่งเขาแตกจ้ะ ดีต่อใจเลยเนาะจ้ะเบิ่ง อันนี้ยายแหม่ม บ่ได้ตัดกินเลยเลยจ้ะเพราะว่าเอาเป็นพันธุ์ก่อนนี่เขากำลังแตกหลายคุณจะเห็นบ่ กำลังออกดอกอุ้ยปีนี้ได้หลายเลยเลยจ้ะนี่เห็นบ่ กำลังแตกหลายเลยกำลังออกตูมออกดอกจ้ะอืม งามเลยจ้ะนี่ใบบัวรัวอยู่ สิไปขอจักใบสองใบจ้ะไปไปจะใส่ผัดจ้ะ นี่ผัดหมูผัดไก่ได้เบิดได้เลยจ้ะเบิ่งกำลังแตกหลายงามจ้ะ มื้อนี้เขาออกดอก เขาอาจจะออกหลายมือแล้วเราจ้ะยายแหม่มก็เลยเอาคลิปมาให้เบิ่งจ้ะอืม